ฮัลโหล ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้เรากลับอยู่ในช่อง KiminoShime ซึ่งวันนี้เราขอไม่พูดมากทำเพลงมันคุยในแมทเลย แต่จะเป็นแบบวิดีโอหลังแมทเนาะ เอ้าทำไมหมุนเก้าไม่ได้ทำไมหมุนเก้าไม่ได้ ทำไมฉันหมุนเก้าไม่ได้ฉันจะแจ้ง เอ้าหมุนเก้าไม่ได้ พังเครื่องก่อนช่างแม่ง ที่แท้ลืมเปิดกล้อง เครื่องไหนสั่นเอ่ย เดี๋ยวแม่จะไปหา เอ้ย เดี๋ยวนั่นผีเสื้อเรา เอ้ย เดี๋ยวนั่นสมอนสีหรือเปล่า นั่นไงสมอนสีจริง
สมอนสีใครสั่งใครสอนให้ดักไม้ hunter อย่างนี้เนี่ยฮะ มันอันตรายมากอ้าว ทุกคนคะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ไหมเมื่อกี้ใครบิงว่าวไม่มีเอ้า อะไรวะ อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย โดนด้วยเหรอ โดนด้วยเหรอสีงงนะมันโดนด้วยเหรอ มาสมอนสีเอาเก้าอี้ตัวนั้นเลยเก้าอี้ตัวนี้สูนง่าย อ่ะนั่งลงไป
เอาล่ะ มาร์คไปที่เอด้า โอเค แวะมาพังไม้ก่อน เกะกะ เอาออกไป ลำไย พังออกไป โอ้โห เอด้าเนียนมากมั้งอะ มองไม่เห็นออร่าเลย ตอนเล่นอะคือมันมาร์คเอด้าไง ซึ่งนางก็แอบอยู่ก็ไม่รู้ว่าทำทำไม เพราะว่าเห็นอยู่แล้ว แต่เราว่าจะเข้าไปตีนาง แต่ทั้งเจอเอมิลก็จริงๆจังหวะนี้เราตีก็ได้นะ แต่เราดันไม่ตีก็ไม่รู้ทำไม
โอ้โหมันมากันสองคนเลยเหรอ ดีอยู่กันให้หมดโอ้ยเครื่องไม่ต้องปั่นนะดีแล้วเอา สมอนสีขึ้นรถไฟไม่ทันว้าย สมน้ำหน้า โอ้โหโดนด้วยเหรอ มันโดนด้วยเหรอ อะไรอีโลก้าจะเอาใช่ไหม ขอฝากแผลไว้สักแผลหนึ่งได้ไหม เอาปิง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 ขึ้นปิงขึ้น อีลูก้า เอากระตุกกระตุกอีกแม่งเอ้ย จริงๆตอนเล่นจริงมันก็ไม่ได้กระตุกอะไรขนาดนี้หรอกนะมันกระตุกตอน อัดหลังแมปนี่แหละ ก็รู้อยู่เกมหมา เอาละสมอสีไปแล้วตรงไหนเอ่ยตรงเครื่องหรือเปล่าตรงเครื่องไม่มี เพราะปกติเวลาเราโดนตีแบบนี้เรามักจะ มาลงตรงเครื่องสมอนสีมาให้จับถึงที่เลยขอบคุณมากนะมีโอกาสจะเนละคืน แล้วก็ฝากบอกพี่อู่ให้มาเอาน้ำชาที่ร้านด้วยนะจ๊ะ ไหนดูสิใครจะเป็นรายต่อไป เมื่อกี้เหมือนเห็นเครื่องนั้นสั่นแวบๆไป หาผู้ชายเอา ติดอะไรวะ หูไม่ขึ้น ไปไหนล่ะ อ๋อนั่นไง เมมาแล้วโอ้เอากระตุกกระตุก เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเกมมา ลูก้า อ้าวไม่ได้อยากมาเหรอ ลูก้าลูก้าหนูหายไปไหนลูก แล้วลูก้าเขาจะไปไหนได้วะ แถวนี้มีคนอยู่หรือเปล่าจ๊ะ อ๋อแค่งั้นสั่นหรือเปล่า นั่นไงสั่นจริงด้วย อ้าวติด อ้าวเสร็จพอดี ไหนดูซิใครปั่นเสร็จเอ่ยอ้าวเอมิว เอมิวมาหาแม่มาลูก ไว้ตายแล้วพกเมียมาด้วยเหรอ เอ้ยเอด้าตี3ทีไม่เอาไม่เอา เอมิวลูกอ้าวติด เอ้า เอมิว ไม่ได้ลูก ตามหลักแล้วอ่ะบางสถานการณ์แบบนี้คือแบบ เราก็ติดไม้อ่ะแล้วเรามีบิงอ่ะเราก็จะบิงไป แล้วเราก็จะไปอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วเซอร์ก็จะโดดไม้มาอย่างเงี้ย แต่ว่าประเด็นคือเรายังไม่ได้บิงแต่เซอร์เขาโดดไม้มาแล้วเอาเอดามาเอาอะไรฮะอยากโดนฟาดนักใช่ไหมผัวของเธอน่ะฉันขอได้ไหม ฮะ ผัวของเธอฉันขอได้ไหม เฮ้ยเอดาจะทำอะไร เดี๋ยวเธอจะเร่งเฟสเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เอดาโดนเทอร์เลอร์นี่รู้ไหมหรอ เอ้าเรานึกว่ามันจะเป็นแบบ 8v2 อะ ที่แท้ไม่ใช่หรอ เอดาโดนเทอร์เลอร์ล้มเลยหรอเพิ่งรู้ว่าเนี่ยเอาจริง โอเครอลูก้าแป๊บลูก้าอยู่ไหนลูกออกมาเถอะ เอ้ยเดี๋ยวใช่ป่าวะลงมาเถอะลูก้า เร็วลงมาลูก เร็วลงมาลงโอ้ยแล้วมาช็อตแม่ทำไมเนี่ยฮะเดี๋ยวมาตีเลยอีเด็กนี่ เฮ้ย เอาช่วย ช่วยเร็ว จะช่วยไหม โอเคเอด้าลูกเองเรียบร้อยไปไปขึ้นไปเด็กดื้อไปขึ้นไปเลยขึ้นไป อ่ะขอสักทีนะเอด้า อ้าวเอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก เอมิวเมื่อกี้วิ่งไปทางนั้นแหละลูกมาหาแม่มาอ่ะเอ้ยเดินทะลุ โอ้ยขอร้องอ่ะบ้านถึงอ้าว เรากระตุก เอมิวมาหาแม่มาลูก ไว้ตายแล้วเดทไปนู่นแล้ว นี่แน่ นอนดมหญ้าไปลูก โอ้โหเกือบโดนช็อตหอยเลยอีกแล้ว อะไรลูก้าจะเอาไงลูก จะดักช็อตให้มันใช่ไหมอ้าวมีคนปิง สังคมเกมหมา เอาไงลูก้าหนูจะเอาไงลูกหนูจะช็อตไหมสรุปโอ้ไม่ได้ดักไม้ด้วย เอาเอด้ามาทำไมลูก มาทำไมหนูมาทำไมรักผัวมากใช่ไหมฮะโอ้ยโดนช็อตโดนช็อตอ้าวไม่ขยับล่ะ ช้าไปนะคนเราอะไรเอด้าอะไร อะไรไม่ได้อุ้ยตายแล้วเกือบเห็นกางเกงใน เอาไงลูก้าเธอจะเอายังไงฮะ ฮะดื้อนะโอ้ยจะชาร์จตีทำไมวะเนี่ย โอ้เกมไม่กระตุกโอ้ยพับไม้เอ้ยอย่าฮิวเอด้าอย่า ทันไหมวะเออดีนะทัน ไม่กล้าไปไล่อะเอมิวน้องยังไม่ได้ลุกเองเอมิวจะลุกไหมลูก จะลุกไหม ปลาผีเสื้อไปไหนกูวะเนี่ย เอาไงจะลุกกันไหมลูกลุกไหมไม่ต้องหมุน เดี๋ยวแม่ปล่อยอยู่แล้วแต่ขอจับอีลูก้าให้ได้ก่อน โอ้ยเดี๋ยวสิลูก้าเย็นนี้ฉันมีนัดกับแมรี่ด้วย ฉันจะไปสายไม่ได้เดี๋ยวแมรี่ด่าอีก อ่างเชื่อมเครื่องไปก่อนหนึ่ง ลูก้ายอมซะดีๆเถอะ แม่มีนัดกับแมรี่ด้วย แม่ไปสายเดี๋ยวโดนแมรี่ด่าอีกมันไม่ได้แม่ไม่อยากโดนแมรี่ด่า เข้าใจแม่ด้วย เอาเดี๋ยว เดี๋ยวเอาเอมิวมันลุกมาตอนไหนวะ เอาเอด้าวิ่งติดเครื่อง ทำไมล่ะจ๊ะเอด้าโดนเอมิวดึงขาไว้หรอ เอด้า มา เอาอีนี่มันวิ่งสวนว่ามันเล่นเป็น เอด้ายอมซะดีๆเถอะลูก แม่มีนัดด้วยมันเสียเวลาอะ สะบัดตีแบบ300 องศาโดนด้วยเหรอมันโดนด้วยเหรอ เอ้ยอีลูก้าหยุดเอาช็อตอะไรอะช็อตอากาศเหรอ ไปเอาเอมิวก่อนเอมิวลุกเองแล้ว เดี๋ยวมันฮิวเอด้า อ่ะ ขอร้องแหละเกาหลังกันหน้าด้านๆแบบนี้ได้เหรอมันไม่ได้นะเอมิวลูกหน้าด้านน่ะทนที่สุด เครื่องก็ไม่ปั่นกันให้เสร็จเนาะ เอา อี มานี่นะอีดังลูก้าอีเด็กบ้า โอ้โหปลาผีเสื้อไปไหนวะเนี่ย ปลาไปไกลเกิน ลูก้ายอมเธอ เกลียดไล่แล้วฉันมีนัดด้วยแม่มีนัดกับแมรี่ด้วย มันเสียเวลาพังเชื่อมเครื่องออกก่อนเดี๋ยวโดนชัดหอย โอ้ยนี่ไงบอกแล้วอีลูก้าเนี่ย มันคือนักช็อตหอยในตำนานอย่าไปไว้ใจมัน นี่แน่ฉันมีบิงอีบ้า อย่าลืมนะจ๊ะว่าฉันมีบิงน่ะ
อีบ้าเกอิชาที่ไหนเขาพกบิงกลา
ก็เกอิชาอย่างฉันนี่ไงยอมกันไม่ได้ก็ดี ลำใหญ่